สวัสดีครับผมนาย Amorn Suwan ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเปียโนอะคูสติกนะครับ เปียโนอะคูสติกนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะครับ มักนิยมบรรเลงนะครับในเพลงแนวคลาสสิก และแจ๊สนะครับเปียโนนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่และมีน้ำหนักนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะพกพาไปได้นะครับ และมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับกลไกการเกิดเสียงในเปียโนอะคูสติกนะครับเริ่มจากการกดคีย์หรือ การกด ลิ่มนะครับ การกดคีย์นะครับจะถูกส่งผ่านโดยกลไกที่ซับซ้อนของเปียโนนะครับไปยังหัวค้อนนะครับหัวค้อนของเปียโนนะครับ และหัวค้อนนะครับจะตีกระทบกับสายโลหะนะครับที่ขึงนะครับ ที่ขึงอยู่บน กระดานเสียง จึงทำให้เกิดเป็นเสียงโน้ตหรือเสียงดนตรีนั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับส่วนประกอบของเปียโนนะครับจะมีส่วนต่างๆที่สำคัญหลายส่วนนะครับ เริ่มแรกนะก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับหรือ ลิ่มนะครับลิ่มของเปียโนนะครับ โดยจะมีคีย์ทั้งหมดนะครับ88 คีย์นะครับ หรือบางรุ่นของเปียโนนะครับจะมี เพียง 85 คีย์นะครับ คีย์หรือลิ่มนะครับก็จะมีประโยชน์นะครับในการ ใช้กดนะครับกดโน้ตนะครับกดโน้ตหรือกด เสียงที่เราต้องการนะครับครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นสาย เปียโนนะครับสายเปียโนนะครับ จะถูกขึงนะครับกับเฟรมเหล็กนะครับที่เรียกว่าเพลทนะครับ โดยด้านหนึ่งนะครับจะถูกยึดไว้กับหมุดนะครับซึ่งสามารถที่จะปรับความ ตึงของสายได้นะครับ เอาไว้สำหรับให้ช่างเปียโนนะครับสามารถที่จะจูนเสียง โดยการหมุนหลักนะครับ หมุนเพื่อปรับความตึงของสายในแต่ละด้านของเปียโนนะครับ ที่ทำให้เสียงแต่ละคีย์ นั้นมีความถูกต้องนะครับครับผมต่อมาก็จะเป็นค้อนเคาะสายนะครับ ตัวของค้อนนะครับเป็นไม้หุ้มด้วยสักหลาดนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการ ตีกระทบกับสายนะครับเพื่อให้เกิดเสียงตามคีย์ นะครับที่เรากดนะครับ ครับผมต่อมานะครับจะเป็นตัวห้ามสายนะครับตัวห้ามสายนะครับจะมีลักษณะ ที่เป็น ลิ้นไม้นะครับหุ้มด้วยสักหลาดนะครับมีลักษณะที่คล้ายกับค้อนนะครับมีหน้าที่นะครับในการหยุดเสียงของสายเปียโนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น soundboard นะครับ soundboard นะครับจะเป็นแผ่นไม้สนนะครับหรือไม้โอ๊กนะครับ มีการติดตั้งนะครับมีการติดตั้งโครงสร้างนะครับด้านใต้นะครับเรียกว่า rib นะครับมีลักษณะเป็นไม้ซี่นะครับหลายขนาดนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับของตัว soundboard นะครับ ซึ่ง soundboard นะครับทำหน้าที่ในการ ขยายเสียงนะครับให้เกิด ความดัง และ เสียงที่กังวานนะครับซึ่งตัว soundboard นี้นะครับ มีความสำคัญต่อเอกลักษณ์ของเสียงครับที่ได้ จากเปียโนนั่นเองนะครับ ครับผมต่อมานะก็จะเป็นสะพานสายนะครับสะพานสายนะครับจะถูกติดตั้งอยู่บน soundboard นะครับซึ่งด้านบนนะครับจะรองรับสายเปียโนครับโดยหน้าที่ของสะพานสายนะครับ คือการส่งความสั่นสะเทือนนะครับของสายเปียโนนะครับไปยัง soundboard นะครับเพื่อขยายเสียงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น plate นะครับเป็นโครงโลหะนะครับ ภายใน ของเปียโนนะครับมีหน้าที่นะครับ ที่เสริมความแข็งแรงนะครับ และเป็นตัวยึดสายของเปียโนนะครับ ซึ่งจะต้องสามารถรองรับแรงดึงของสาย เปียโนได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็น pin block นะครับ pin block นะครับ มีหน้าที่เป็นตัวที่ใช้สำหรับ ยึดนะครับยึดตัวหมุดปรับเสียงนะครับ ซึ่งจะทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ ต่อมาครับเป็น ส่วนประกอบสุดท้ายนะครับเป็น คันเหยียบนะครับเป็นคันเหยียบนะครับเป็นอุปกรณ์นะครับที่เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับเปียโนนะครับ คันเหยียบครับโดยทั่วไปของเปียโนครับจะมีอยู่3อันนะครับ บางเปียโนนะครับเปียโนบางตัวนะครับอาจจะมี2อันนะครับ คันเหยียบนะครับแต่ละอันนั้นนะครับจะมีลูกเล่นที่ต่างกันนะครับ ครับผมที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะครับก็จะเป็นองค์ประกอบและส่วนประกอบนะครับของเปียโนนะครับ ซึ่งมี ชิ้นส่วนต่างๆหลายอย่างนะครับ ก็จะมีคีย์บอร์ดนะครับ 2 จะมีสายเปียโน 3 ค้อนเคาะสายนะครับ 4 ตัวห้ามสาย 5 soundboard นะครับ 6 สะพานสายครับ 7 plate นะครับ 8 pin block และ 9 คันเหยียบ ครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึง ส่วนประกอบและองค์ประกอบของเปียโนคร่าวๆครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ